อีกหนึ่งเรื่องราวก่อนจะปิดในช่วงนี้หรือว่าก่อนที่จะลาในช่วงนี้ไปนะคะคือคณะรัฐมนตรีค่ะได้มีการเห็นชอบแผนเร่งผลักดันหน่วยงานรัฐเชื่อมโยงงานบริการกว่า สองพันหนึ่งร้อย รายการสู่แพลตฟอร์มให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนมากขึ้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะเพื่อความสะดวกโปร่งใสและปลอดภัยในการเข้าถึงบริการภาครัฐค่ะ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแผนการนำงานบริการของหน่วยงานของรัฐมาให้บริการบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางนะคะตามที่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพรเสนอโดยสาระสำคัญค่ะเป็นการให้หน่วยงานรัฐเร่งดำเนินการพัฒนาและเชื่อมโยงงานบริการทั้งหมดมาให้บริการบนแพลตฟอร์มศูนย์กลางการบริการภาครัฐเพื่อภาคธุรกิจนะคะหรือระบบพอร์ทัลกลางนะคะเพื่อประชาชนโดยมีกรอบการดำเนินการภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รวม สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง งานบริการค่ะโดยคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะได้เห็นชอบแนวทางวิธีการทำงานอิเล็กทรอนิกส์ในการให้หน่วยงานของรัฐนำงานบริการมาให้บริการบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางนะคะโดยแบ่งการดำเนินการเป็นสองรูปแบบค่ะคือให้หน่วยงานที่ยังไม่มีช่องทางการให้บริการรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นำงานบริการมาให้บริการบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางดังกล่าวเป็นทางเลือกแรกนะคะและอีกส่วนหนึ่งก็คือให้หน่วยงานที่มีงานบริการรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วนำงานบริการมาเชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางโดยให้ทางกพรเป็นผู้ติดตามการดำเนินการเป็นระยะระยะค่ะซึ่งจากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่ามีงานบริการภาครัฐที่เชื่อมโยงให้บริการบนแพลตฟอร์มกลางแล้วถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสองงานบริการจากงานบริการภาครัฐโดยแผนงานดังกล่าวจะถูกนำมาปรับให้สอดคล้องกับ ห้า นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลค่ะและอีก สิบ Focus Area ตามแผนพัฒนางานดิจิทัลของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อการพัฒนาในด้านต่างๆอย่างรอบด้านทั้งนี้ในส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการจัดทำแนวทางการดำเนินงานให้รัดกุมเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้งานและความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลต่อไปด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะครม.ได้มีมติเห็นชอบในหลักการและกรอบระยะเวลาของแผนการทำงานหรือว่าการนำงานบริการของหน่วยงานของรัฐมาให้บริการบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางนั้นรวมทั้งวิธีการและกลไกการดำเนินการในการพัฒนาและเชื่อมโยงงานบริการมาให้บริการบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางตามมติคณะกรรมการกลั่นกรองคณะที่หกในคราวประชุมครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยค่ะเอาละค่ะเป็นเรื่องราวที่อยากจะนำความสะดวกนะคะที่ทางรัฐเองก็อยากจะนำความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการให้บริการพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะถือได้ว่าเป็นส่วนที่จะย่องานทั้งหมดมาอยู่ในแพลตฟอร์มดิจิตอลนะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนให้ได้รับการบริการที่สะดวกรวดเร็วและถูกต้องมากที่สุดนั่นก็คือการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา